มาครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับ ไม่ได้เจอกันนานหลายวันเลยนะ ประมาณ 6-7 วันเลยนะครับ มาชมด่วนพิเศษทักษิณารัตน์นะครับที่ 31 นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางหาดใหญ่นะ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่จุดตัดทางด้านใต้นะครับของบ้านคูบัวนะครับ วันนี้ใช้ QSY 5205 นะ โอ้โหพื้นสะเทือนเลยนะ ขบวนรถล่าช้าอยู่ 12 นาทีนะครับ ก็เห็นว่าสิ้นเดือนนี้นะจะ ยกเลิกพนักงานประแจนะครับที่ สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับก็ น่าจะเป็นอย่างที่เราทราบกันนะทางคู่ก็จะเริ่มเปิดนะครับ มีฝนลงเม็ดนะครับตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะ เดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับรถธรรมดาที่262นะครับหัวหินกรุงเทพนะ ช้าอยู่ประมาณ2นาทีนะครับ 17:22 นาทีนะครับผ่านที่บ้านคูบัวนะครับ นี่ไม่ได้มาที่คูบัวหลายวันนะครับตอนนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงนะตรงนี้ก็ เริ่มทำทางข้ามนะครับแล้วก็ ตรงส่วนตรงนี้นะครับก็โดนรื้อออกไปเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะครับทางด้านหน้านี้นะครับ ครับตอนนี้ก็ 17:51 นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะมีขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่37และ45นะ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกประดังเบซานะครับวิ่งผ่านนะที่บ้านคูบัวนะครับ ก็ในส่วนของพนักงานประแจนะครับเมื่อสักครู่ก็ไปสอบถามมานะ ก็จะเหลือพนักงานทางด้าน เหนือนะครับเอาไว้ก่อนนะ ส่วนพนักงานทางด้านใต้ก็ ถูกยกเลิกไปนะครับ ก็น่าจะภายใน เดือนนี้นะครับก็ ที่บ้านคูบัวนี่ก็จะวิ่งสวนกันได้นะแล้วก็ บอตะคอนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจนะว่าที่ สถานีรถไฟปากท่อนี่รางประธานวางเสร็จหรือยังนะ ก็เห็นว่าจะโยกพนักงาน สับประแจที่บอตะคอไปไว้ที่ปากท่อนะครับ ก็เดี๋ยวให้มีจังหวะเวลาดีๆนะครับก็เดี๋ยวจะไปถ่ายที่ สถานีปากท่อนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ช่วงนี้ฝนก็ช่วงบ่ายๆนี้ก็ตกทุกวันเลยนะ ก็จะเดินทางไปก็ค่อนข้างลำบากนะครับ นี่ขนาดตอนถ่ายตอนนี้นะก็มีฝนลงเม็ดเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เห็นแสงไฟของ37และ45นะครับออกมาจากราชบุรีนะครับ ก็ช้าอยู่ประมาณ3นาทีนะครับวันนี้ อีกสักครู่ก็จะวิ่งผ่านนะครับ ถ้าเปิดทางคู่ ช่วงนี้ได้นะครับก็ โอ้โหขบวนรถนี่ก็จะทำเวลาได้ดีเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันนะว่าการรถไฟจะมีการปรับเปลี่ยนเวลาขบวนรถหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยน เวลารถก็ ขบวนรถก็จะมาถึงก่อนเวลาเยอะนะ ก็อาจจะต้องมาจอดรออีกนะครับทำให้เสียเวลาไปอีกนะ ก็เดี๋ยวต้องรอ ติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ ที่ราชบุรีก็ไม่ได้ไปเกือบ1อาทิตย์แล้วนะก็ไม่รู้ว่า ตอนนี้จะวาง รางเสร็จหรือยังนะครับเพราะว่ามีอีก1รางนะที่ยังไม่ได้วางนะครับ ก็ได้ข่าวจากที่บ้านคูบัวเมื่อสักครู่นะครับว่า ภายในสิ้นเดือนนี้นะครับจะนำขบวน351นะกลับไปออกต้นทาง แล้วก็ไปจอดที่ ราชบุรีเหมือนเดิมนะครับ ก็หลังจากที่มาจอดที่บ้านคูบัวนี่โอ้โห น่าจะ2 ปีกว่าเลยนะ มาแล้วนะครับ ด่วนพิเศษทักษิณที่37และ45ไม่รู้ช่วงนี้คนเยอะหรือเปล่านะครับ QSY 5230 ก็ถือว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะยังไม่เข้าเดือน10นะ <laughs> ถ้าเดือน10ก็น่าจะเต็มแล้วครับ ก็ผ่านคูบัวไปนะครับก็ไปจอดอีกทีนู่นเลยนะครับเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่3นาทีนะครับ ตัดมาอีกทีเกือบมืดเลยนะครับตอนนี้ 18:28 น.นะครับ ก็กลับมาอยู่กันที่จุดตัดทางด้านใต้นะครับของบ้านคูบัวกันอีกรอบนะ ก็เดี๋ยวจะมีการลีกกันนะครับ นี่พนักงานก็มาสับประแจเรียบร้อยนะ เดี๋ยวให้ขบวนด่วนพิเศษที่40นะครับ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์เข้าในรางที่2นะครับ ก็หลีกกับ รถเร็วที่169นะครับคู่เดิมนะ กรุงเทพอภิวัฒน์ยะลา มีเสียงมาแล้วครับ ช่วงนี้ก็จะมืดเร็วหน่อยนะครับเพราะว่า มีฝนตกตลอดนะครับช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับ ไม่รู้ว่ากว่า169จะมาจะมืดก่อนหรือเปล่านะครับ สับรางเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวรอ ตอนขบวน169มานะ แสงไฟของรถเร็วที่169กรุงเทพอภิวัฒน์ยะลานะครับ ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ จุดตัดทางด้านใต้ไม่ค่อยมีแสงนะ <laughs> ต้องเปลี่ยนที่หน่อยนะครับ ด้านข้างนี้ก็เป็นด่วนพิเศษที่40นะครับ จอดรอนานเลยนะครับตอนนี้ก็ 18:48 แล้วนะครับ20 นาทีพอดีเลยนะครับ แม่ฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะหลีกกันเสร็จก่อนที่ฝนจะตกหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ต้องลาไปกับ 169 และ 40 นะครับ 169 ช้า 27 นะครับ ส่วน 40 ช้าอยู่ 28 แต่ตอนนี้บวกไปอีก 20 นาทีนะครับ น่าจะ 40 กว่าแล้วนะ วิ่งค่อนข้างช้านะครับ ไม่รู้ถ่ายคลิปเสร็จเดินทางกลับบ้านจะเจอฝนหรือเปล่านะครับ เริ่มลงเม็ดแรงแล้วนะครับ โอ้โห โดนเลนกล้องด้วยนะ <laughs> ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ มาถึงแล้วครับ แหมมาสักครู่กล้องกำลังใสๆเลยนะ ไปโดนสายฝนนะไปโดนเม็ดฝนนะครับ วันนี้ใช้อัลสตอม 4153 โอ้ทหารเต็มคันเลยนะ แหมวันนี้ถือว่า มีผู้โดยสารเยอะพอสมควรนะครับ ก็ตรงกับวันศุกร์นะ คลิปนี้ที่ผมถ่ายนะครับ วันศุกร์ที่ 15 สิงหาคมนะครับ กันยายนนะครับ ต้องขออภัยนะ รับห่วงเรียบร้อยนะครับ เดินทางต่อนะครับ ออกบ้านคูบัว 18:51 นาทีนะครับ จอด 20 นาทีเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ